อยู่บนดินเราปลูกลงดินแล้วก็คือเยอะแล้ว แต่ว่าคืออยากจะปลูกเลี้ยง ลงกระถางดูบ้างว่าจะเขาจะให้ผลผลิตไหมเอ่อถ้าปลูกแบบนี้คือเราจะได้บังคับ บังคับน้ำได้นะฮะท่านผู้ชมว่าเราจะให้กิ่งเขาแก่ตอนไหนแล้วก็จะหยุดจะหยุดให้น้ำตอนไหนอะไรประมาณนี้คือสามารถที่จะทำคล้ายๆลักษณะคือทำทำให้บังคับมะนาวให้ออกลูกออกผลนั่นเองท่านผู้ชมครับ ถ้าเลี้ยงในกระถางแบบนี้เราสามารถบังคับน้ำได้เนาะประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมลองทดลองก็เราปลูกมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคือวิธีหลากหลายวิธีด้วยการลงดิน แล้วก็การเลี้ยงในกระถางเป็นจะเป็นลักษณะยังไงแบบไหนอะไรเงี้ยจะทำให้ทำให้ออกผลปีหนึ่งก็ประมาณหลายๆรอบก็ได้ ถ้าหากว่าเราสามารถบังคับน้ำได้นะท่านผู้ชมครับเพราะนั้นเราคือแบบทำให้ได้หลากหลาย ได้ได้หลากหลายวิธีเนาะอันนี้คือวิธีหนึ่งคือ เลี้ยงในกระถางท่านผู้ชม สวัสดีทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมครับ วันนี้พาเพื่อนๆคุณผู้ชมมาอยู่ที่ ต้นหม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์ สายพันธุ์ใต้หวันสตอเบอรี่ท่านผู้ชมครับ เอ่อหม่อนมัลเบอรี่ต้นนี้อายุประมาณหนึ่งปีเศษท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราเพิ่งจะย้ายมาปลูกเนื่องจากว่าเราเพิ่งจะทำได้ทำการเปลี่ยนยอด แล้วก็มาลงปลูกแล้ว เราก็ได้เห็นผลผลิตของเขาแล้วประมาณสามรอบ ที่แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับช่วงนี้คือช่วงฤดูฝนเขากำลังสะสมอาหารอยู่นะฮะท่านผู้ชมหลังจากที่เราให้อาหารไป ให้อาหารทางทางดินไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมให้อาหารทางดินไปแล้วในช่วงต้นฝนแล้วก็ตอนนี้เขาสะสมอาหารเราไปดูกันว่าเขาสะสมอาหารเขาสะสมยังไง เอ่อเขาสะสมอาหารก็คือเขาสะสมอาหารคือแบบทำให้ทำให้กิ่งตาเขา กิ่งตาเขาแก่เขาหยุดแล้วท่านผู้ชมครับยอดยอดเขาหยุดแล้วลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่า หม่อนมัลเบอรี่คือสะสมอาหารพร้อมที่จะให้ผลผลิตแล้วคือออกลูกแล้วอะไรประมาณนี้สังเกตจากตาของหม่อนท่านผู้ชม สังเกตจากตาของหม่อนคือตาปูดหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับเอ่อแล้วก็ตอนนี้คือเราก็ปล่อยให้เขา อยู่ลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็ รอให้เขาจนจนเขามียอดเขาหยุดแบบนี้ทุกๆกิ่งท่านผู้ชมครับ ยอดเขาหยุดแบบนี้ทุกทุกกิ่งเลยแล้วก็ พอยอดเขาหยุดทุกกิ่งแล้วเขาจะใบเหลือง ใบแก่ใบเหลืองเสร็จแล้วเขาก็คือจะใบ แห้งเหี่ยวสลัดใบทิ้งอะไรประมาณนี้นี่คือวิธีวิธีการของ วิธีเอ่อวิธีทำก่อนที่จะทำผลหม่อนมัลเบอรี่นะฮะท่านผู้ชมครับ หลายคนหลายท่านไม่เข้าใจนะว่าคือเอ๊ะทำไมต้นหม่อนเรา ให้ปุ๋ยให้น้ำไปแล้วทำไมต้นหม่อนเราใบเหลืองใบแห้งแล้วก็ใบร่วงใบหล่น ไม่มีใบเลยบนต้นอะไรประมาณนั้นนะคือแบบหลายคนหลายท่านไม่เข้าใจนะคือแบบตกใจอะไรประมาณนี้คือเข้าใจว่าต้นหม่อนเราตายอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ตายนะฮะท่านผู้ชมถ้าลักษณะแบบนั้นแล้วแสดงว่าแสดงว่าต้นหม่อนของเราพร้อมที่จะให้ผลผลิตแล้วนะฮะท่านผู้ชมนั่นเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ มีเจ้าผีเสื้อตัวสวยมาเกาะใบที่ใบ ที่ใบหม่อนของเราด้วยท่านผู้ชม สายพันธุ์ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้คือสายพันธุ์ใต้หวันสตอเบอรี่นะฮะท่านผู้ชมครับที่กลิ่นที่กลิ่นเขาเป็นสตรอเบอรี่ท่านผู้ชมก็ทราบใช่ไหมครับว่าสตรอเบอรี่ปลูกที่บ้านเรานี่คือให้ผลผลิตปีละรอบปีละครั้งแค่นั้นเองท่านผู้ชมครับและเป็นช่วงฤดู เป็นน่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะใช่ไหมครับท่านผู้ชม ในช่วงในช่วงฤดูหนาวเราก็จะเห็นเราก็จะเห็นคือสตรอเบอรี่ออกลูกให้ผลผลิตเราในช่วงฤดูหนาวใช่ไหมครับเอ่อน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะแต่ว่าคือของเรานี่คือสายพันธุ์หม่อนมัลเบอรี่คือสายพันธุ์ใต้หวันสตอเบอรี่เนี่ยคือ สามารถให้ผลผลิตเราปีหนึ่งก็ประมาณสามรอบหรือสี่รอบอยู่แล้วท่านผู้ชมครับ ขึ้นอยู่ที่เราจะทำผลเลยเราสามารถบังคับทำผลได้นะฮะท่านผู้ชม จริงไหมเจ้าผีเสื้อน้อยจริงไหมครับ จริงไม่จริงอ่ะถ้าจริงก็คือแบบโอ้นิ่งเลย เป็นวันนี้เป็นพระเอกเลยเนาะวันนี้มาเป็นพระเอกเลยที่นี่ นะครับก็เนี่ยคือคือเรา เราก็คือจะ เราก็คือจะมาดูว่าคือทำไมต้นนี้คือเอ่อปลูกแค่ ระยะเวลาการปลูกแค่หนึ่งปีเศษทำไมเขาให้ผลผลิตสามรอบได้ก็เพราะว่า เพราะว่าคือเราเพราะว่าต้นต้นหม่อนมันไม่ต้นต้นนี้ก็คือ เราเสียบยอดไว้บนต้นตอพันธุ์ไทยครับท่านผู้ชมครับ มาดูกิ่งตอพันธุ์ไทยของเราคือ เก่งขนาดไหนท่านผู้ชมเห็นไหมฮะท่านผู้ชมอันนี้คือเป็นเป็นกิ่งเดิม กิ่งเดิมของเป็นเป็นต้นตอเดิมนะอันนี้เป็นตอเดิมของของของต้นหม่อนพันธุ์พื้นบ้านเราใช่ไหมครับ เพิ่มว่าเรามี <laughs> เรามียอดเหลืออยู่เราก็เลยมาเสียบไว้ที่ ต้นตอเดิมอะไรประมาณนี้ท่านท่านผู้ชมเห็นกิ่งที่เอ่อหัวตอที่เขาแห้งตรงนี้ไหมครับท่านผู้ชม นี่คือหัวตอที่เขาแห้งนะท่านผู้ชมครับ หัวตอหมายถึงว่าคือตอเดิมเนี่ยอันนี้เป็นหัวตอแล้วก็เราบริเวณที่เราเสียบตอนนี้คือเราเสียบยอดตรงนี้เราแผ่เขาสมานกันดีแล้วเป็นเนื้อเดียวกันแล้วท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วทีนี้ก็ตัวนี้คือแห้งไปเลยเห็นไหมก็คือแบบแรกๆคือต้นต้นต่อเดิมเขากิ่งแค่นี้เองใช่ไหมครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้คือต้นเขาใหญ่มากเลย ต้นโตมากเลยนี่คือนี่คือเทคนิคการการการเปลี่ยนยอดเสียบยอดนะฮะท่านผู้ชมครับ เห็นไหมว่าคือต้นตอเจริญงอกงามแล้วก็คือเนื้อเยื่อติดกันแล้วก็ทำให้ต้นเจริญเติบโตและแข็งแรงด้วยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์ที่เรานำมา นำมาอยู่ที่ไหนนะครับต้นต้นพันธุ์ที่เรานำมาคือแบบต้นแม่เขาอะกิ่งกิ่งแม่เขาก็คือต้นต้นที่เป็นกิ่งแม่เขาเนี่ยต้นโตขนาดไหนนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันฮะท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือหม่อนกระถาง ที่เรามาปลูกเลี้ยงในกระถางคือหม่อนสายพันธุ์ ใต้หวันสตอเบอรี่นั่นเองท่านผู้ชมครับหม่อนสายพันธุ์ใต้หวันสตอเบอรี่ที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้คือนี่คือที่เรานำมาเสียบยอดไว้บนต้นตอพันธุ์ไทยแล้วก็เลี้ยงในกระถางนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเพราะว่าคือจะอยากจะทดลองเลี้ยงในกระถางดูว่าจะเป็นยังไงเนื่องจากว่า อยู่บนดินเราปลูกลงดินแล้วก็คือเยอะแล้วแต่ว่าคืออยากจะปลูกเลี้ยง ลงกระถางดูบ้างว่าจะเขาจะให้ผลผลิตไหมถ้าปลูกแบบนี้คือเราจะได้บังคับ บังคับน้ำได้นะฮะท่านผู้ชมว่าเราจะให้กิ่งเขาแก่ตอนไหนแล้วก็จะหยุดจะหยุดให้น้ำตอนไหนอะไรประมาณนี้คือสามารถที่จะทำคล้ายๆลักษณะคือทำทำให้บังคับมะนาวให้ออกลูกออกผลนั่นเองท่านผู้ชมครับถ้าเลี้ยงในกระถางแบบนี้เราสามารถบังคับน้ำได้เนาะประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมลองทดลองก็เราปลูกมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคือวิธีหลากหลายวิธีด้วยการลงดิน แล้วก็การเลี้ยงในกระถางเป็นจะเป็นลักษณะยังไงแบบไหนอะไรเงี้ยจะทำให้ทำให้ออกผลปีหนึ่งก็ประมาณหลายๆรอบก็ได้ถ้าหากว่าเราสามารถบังคับน้ำได้นะท่านผู้ชมครับเพราะนั้นเราคือแบบทำให้ได้หลากหลาย ได้ได้หลากหลายวิธีเนาะอันนี้คือวิธีหนึ่งคือ เลี้ยงในกระถางท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นต้นตอของพันธุ์ใต้หวันสตรอเบอรี่ที่เรานำมาทำการขยายพันธุ์ท่านผู้ชมครับอายุของเขาคือสามปีท่านผู้ชมครับสามปีเหตุผลที่เราเอาเขามาปลูกไว้ตรงนี้เนื่องจากว่าตอนที่เขายังเล็กๆอยู่ท่านผู้ชมกิ่งเขาไม่สมบูรณ์เลย <laughs> กิ่งเขากิ่งเขาแบบไม่สมบูรณ์เลยนะท่านผู้ชมก็เลยเราก็เลยมาปลูกไว้ใกล้ๆเราแต่ว่าเพิ่นว่าคือเขาได้น้ำได้อาหารคือแบบเขาโหตอนนี้ท่านผู้ชมครับสามปี ดูดิฮะต้นเขาเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเขาเลยเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะทำให้เขาเป็นต้นพันธุ์ท่านผู้ชมครับสูงลิ่วเลยสูงลิ่วขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูมุมมุมไกลๆเนาะอันนี้คือมุมใกล้ๆที่จะพาท่านผู้ชมมาดูมุมใกล้ๆเนื่องจากว่า ดูบริเวณโคนต้นเขาว่าเขาสามปีเนี่ยใหญ่ขนาดไหนและประมาณนี้ท่านผู้ชมครับทั้งๆที่แบบว่าเลี้ยงแบบ organic นะท่านผู้ชมครับคือไม่ต้องให้อาหารอะไรเลยนะฮะท่านผู้ชมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับมาดูภาพมุมไกลๆนะฮะท่านผู้ชมอันนี้ความสูงของแทงน้ำเทียบกับแทงน้ำนะฮะท่านผู้ชมครับแทงน้ำรวมแล้วก็ประมาณเกือบหกเมตรท่านผู้ชมกิ่งเขานู่นนะฮะท่านผู้ชมครับที่ที่เราไม่โน้มกิ่งลงมาเนื่องจากว่าไม่ตัดแต่งกิ่งเลยไม่โน้มกิ่งลงมาเพื่อทำผลเนื่องจากว่าคือเราต้องการที่ให้ต้นนี้เป็นต้นพันธุ์ท่านผู้ชมครับ เราก็เลยไม่ต้องโน้มกิ่งนะปล่อยเขาเป็นธรรมชาติได้เลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะสูงเทียบกับนู่นต้นไม้ด้านหลังแทงน้ำนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่คือถ้าเราปล่อยไปก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยเราไม่ต้องโน้มกิ่งลงมาเพื่อทำผลแล้วก็เพื่อต้องการที่จะนำนำกิ่งพันธุ์จากต้นแม่ต้นนี้เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับเอาไว้เป็นต้นพันธุ์เนาะท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าเจริญเติบโตปลูกง่ายมากคือหม่อนมัลเบอรี่นั่นเองท่านผู้ชมครับ พันธุ์หม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์ใต้หวันสตรอเบอรี่เนี่ย ให้ผลผลิตไปแล้วหลายรอบแล้วนะฮะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆคุณผู้ชม ที่ติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแจ๊คบ้านไร่ไชยคำด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเวลาที่หม่อนมัลเบอรี่ออกลูกออกผลท่านผู้ชม ก็จะได้ดู พร้อมๆกันไปทุกๆคนนะครับท่านผู้ชมครับและก็ถ้าหากว่าต้องการดู คลิปย้อนหลังสามารถที่จะ ลงไปดูได้ที่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมครับใต้คลิปนี้คือจะวางลิงก์ให้กับท่านเพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดูว่ามี playlist ให้ท่านผู้ชมได้ดูใต้คลิปนี้นะฮะท่านผู้ชม ลงไปดูได้เลยว่าคือที่ผ่านมาคือหม่อนมัลเบอรี่สายพันธุ์อะไรบ้างในสวนเราที่เราปลูกอยู่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ